เริ่มปรับเป็น recommendation media แล้วเหมือนกันเนาะ ใน Facebook เนี่ย จากที่มันอยู่ที่ประมาณสัก มันใช้ AI ประมาณ 30% ครับจำว่าเฮ้ยมันใช้ AI ประมาณ 15% นั่นแหละ มันจะเริ่มขยับเป็น 30% แล้วเนี่ยมันจอมจะเริ่มเห็นแล้วว่าโพสต์เนี่ยเฮ้ยจอมไม่ได้กดไลค์โหนกระแสนะ ทำไมแนะนำมาให้จอมดูในหน้า home หน้า feed อะไรเงี้ย ทวิตเตอร์จอมไม่ได้ตามไอ้เขาพวกนี้นะทำไมเห็น เพราะว่ามันมีเพื่อนของเราไปกดไลค์มาให้เห็นแล้ว Twitter ก็แนะนำมาให้เห็นเฉยเลยพวกทวีตต่างๆ รวมถึงเทรนด์อีกอย่างก็คือ จำว่าทุกแพลตฟอร์มตอนนี้ไปทางวิดีโอสั้นหมดแล้วก็คือ ก็อยากไปทาง recommendation media นั่นแหละอยากไปแข่งกับ TikTok เขาด้วยนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมคนทุกวันนี้ก็อาจจะชอบดูอะไรสั้นๆมากขึ้น ดูอะไรเป็นวิดีโอ เข้าใจง่ายๆ เข้าถึงง่ายๆคนเริ่มต้องการอะไรที่มันย่อยง่ายขึ้น หรือบางทีย่อยเริ่มไม่พอแล้วต้องเคี้ยวแล้วตอนนี้ต้องเคี้ยวมาให้เขาแล้ว เราเคยพูดกันเองด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ยทุกวันนี้คอนเทนต์เนี่ยมันต้องเป็นข่าวที่แบบว่า ขึ้นลิฟต์มาก็ได้ละหนึ่งคอนเทนต์นึกออกไหมครับ มันเริ่มเป็นอย่างนั้นเลยนะหรือว่าแบบถอดกางเกงเข้าห้องน้ำได้ละหนึ่งคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยมันโล่มไปอย่างนั้นแล้วนะครับในเรื่องของคลิปเคลิบอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่ามันเริ่มไปทางนี้แล้วจริงๆอันเนี้ย โอเคอันนี้ให้เห็นภาพคร่าวๆแล้วกัน ว่ามัน เรื่องของคลิปเคลิบต่างๆโซเชียลมีเดียต่างๆมันก็คงไปทางคลิปสั้นมากขึ้นเนอะอย่างเมื่อวานยังก็พูดละ Facebook ก็เป็น Reels ใดๆ